สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้แบมก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้าที่ต้องบอกเลยว่าเป็น makeup look ที่แต่งตามได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่ลิปสติกเพียงแท่งเดียวก็สามารถ create makeup look นี้ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญลุคนี้เราจะเน้นความใสความแบ๊วเราจะไม่ทาคอนซีลเลอร์ตรงกลางตานะคะ เราจะแบบทาแค่เป็นจุดๆเนาะตรงหัวตากับหางตาพอเพื่อ เพราะว่าเราต้องการที่จะเผยผิวของเรานั่นเองนะคะ เน้นแบบความธรรมชาติหน้าใสใดๆแบบนี้ จากนั้นนะคะก็เก็บรายละเอียดนะคะ พวกรอยสิวแล้วก็รอยหมองคล้ำนิดหน่อย แล้วเราก็จะทา foundation แบบบางๆทุกคนบอกเลยว่าทาบางมากๆนะคะ
Days we saved as souvenirs. There's no time, I wanna make more time and give you my whole life.
เราก็มาถึงพระเอกและนางเอกของลุคนี้แล้วนะคะ กับ Jelassy เจ แอล ยี่สิบเจ็ด สี Peach Twist นะคะ เป็นนางเอกและพระเอกเลยเพราะว่าเราใช้เขาทั้งตาแก้มปากเลยคุณผู้ชม ใช่แล้วค่ะ เราใช้สีนี้นี่แหละ ดูเอาว่าสวยแค่ไหน โอ้โห อันนี้มันก็เอามาทาเป็น cream blush แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เป็นสีที่แอมชอบมากที่สุด แล้วก็ใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะคะ จากนั้นยังไม่พอค่ะ เราก็จะมาทาที่ตาของเราด้วยนะ การที่เราทาตาแก้มปากสีเดียวกันโทนเดียวกันแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราอะดูแบบละมุนนีทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่ามันจะมีแบบการเชื่อมใดๆของตาแก้มปากเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มา finish look กันด้วยการทาปากเลยค่ะ
I can't, I can't pretend, I can't ignore you're right for me. Don't think you wanna know just where I've been. Oh, done being distracted.
ใดๆชนิดเท่าไหร่ก็อย่าลืมเขียนคิ้วด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันถูกใจมากเลยนะ เพราะว่าเนี้ยเราทาทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนะ แล้วคือแบบสีดีมาก สีดูละมุนมากจริงๆทุกคนแบมชอบลุคนี้มากๆเลย เดี๋ยวเรามา contour แล้วก็ไฮไลท์กรอบหน้าเรานิดนึงนะคะ ให้หน้าเราแบบพุ่งแล้วก็เด่นมากขึ้นนะคะ
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah.
เพิ่มความละมุนและความเชื่อมต่อบนใบหน้าของเรานะคะ โดยการที่ทาเจลาซี่ลงไปที่ขอบตาล่างด้วยนะ จากนั้นก็เขียนอายไลเนอร์แบบฝุ่นกันเลย
All I could want,
ดัดขนตา ปัดขนตา แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ โดยขนตาปลอมของลุคนี้แนะนำว่าให้หาเบอร์ธรรมชาตินะ ไม่เอาเบอร์ที่มันยาวจนเกินไปนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าลิปของเจลาซี่เนี่ยติดทนมากๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ปากของเราแห้งแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจาก avocado oil นะคะกลับทำให้ปากของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นซะด้วยซ้ำนะ แล้วก็ยังมี ceramide นะคะ เคลือบผิวของเราจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กันแดดได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ แต่งตามกันได้ไม่ยากเลยนะ แค่มีลิปสติกแท่งเดียวนะคะ ทาตาแก้มปากแบบนี้เลย แต่ต้องบอกเลยว่าสีเนี่ยคือสวยจริงๆนะ แล้วก็กันน้ำสุดๆ เดี๋ยวมันจะมาพิสูจน์กันให้ดูว่ามันไม่ติดแมส แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อแบบนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะเราก็ทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้แล้วนะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. I get the feeling so.